การใช้คำสั่ง SQL ใน pgAdmin นะคะ เกี่ยวกับ PostgreSQL คำสั่งเริ่มแรก คำสั่ง SQL เหมือนกับใน MySQL ก็คือมีการสร้างฐานข้อมูล โดยที่สร้างฐานข้อมูลปกติก็คือ create database เราก็ใส่ชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการสร้างไปใน pgAdmin นะคะ ก็คือเราเลือกตรงนี้ แล้วเราก็คีย์คำสั่งไป เราก็จะได้ฐานข้อมูลมา แล้วก็พอเราสร้างเสร็จแล้ว แสดงข้อมูลพื้นฐานคือข้อมูล default ของโปรแกรมออกมา ก็จะบอกว่าใครเป็นเจ้าของฐานข้อมูลนี้ ฐานข้อมูลที่ใช้เนี้ย มีภาษาอะไรจำกัดเท่าไหร่ค่ะ ก็ทดลองสร้างดู สร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ทำการสร้างตาราง แล้วก็ใช้คำสั่งก็คือจะมี create table ก็กำหนดชื่อตารางไป เสร็จแล้วก็กำหนดชื่อคอลัมน์กำหนดชนิดของคอลัมน์ ก็กำหนดคอลัมน์ constraint นะคะ ก็คือข้อจำกัดของคอลัมน์ ข้อจำกัดของตาราง table constraint ก็ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างของประเภทของ constraint นะคะ ก็จะมี not null ก็คือค่าของข้อมูลในคอลัมน์นั้นๆจะไม่เป็นค่าว่าง unique นะคะ เป็นการบังคับว่าค่าในข้อมูลนั้นๆจะต้องไม่ซ้ำกัน เช็คทำการเช็คเงื่อนไขก่อนจะเพิ่มข้อมูล primary key เราต้องกำหนดเป็นคีย์หลัก มี foreign key เป็นคีย์รอง แล้วก็ค่า default ก็คือจะไม่มีการกำหนดค่าใดๆลงไปในตารางนะคะ โดยที่ตารางนั้นก็จะแบบตั้งค่าเริ่มต้นไว้ให้ ตัวอย่างเช่นการสร้างตาราง z table create มา ก็กำหนด ID username password แล้วก็อีเมลนะคะ เราก็จะได้ตารางมาหนึ่งอัน ต่อไปการ create table แบบ inherit นะคะ การ create table แบบ inherit นะคะ เป็นการสร้างตารางแบบสืบทอดจากตารางอื่นมา ก็เมื่อกี้จะเป็นการสร้างตารางแบบที่เรามีคอลัมน์เองใหม่ก็คือไม่เหมือนอันเก่า ไม่เหมือนเราไม่ต้องการเอาของอะไรของใครมาใช้ แต่ทีนี้การ inherit ก็คือการดึงคอลัมน์จากตารางที่เราเคยสร้างไว้แล้วมาใช้ โดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่ เช่น เราจะสร้างตารางใหม่ แต่ว่าเราต้องการข้อมูลของตารางเดิมมา อย่างตัวอย่างเมื่อกี้ เรามี ID มี user มี password มีอีเมล แต่เราต้องการเพิ่มชื่อกับรหัสใหม่เข้าไป แต่เราไม่ต้องการสร้าง 4 ตัวก่อนหน้า เราก็ทำการ inherit ข้อมูลมา ก็ใช้คำสั่ง create table ก็คือชื่อตารางใหม่ที่เราต้องการกำหนดคอลัมน์ที่เราต้องการเพิ่มเข้าไป แล้วก็ทำการ inherit มาจากตารางเก่า ก็จะได้ข้อมูล 4 ตัวนี้จากตารางเก่ามา อันนี้คือ 2 ตัวที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่ อันนี้เป็นการ create table แบบ inherit ค่ะ ต่อไปเป็น create table add เป็นการสร้างตารางจากตารางที่มีอยู่ ก็คล้ายๆการ inherit เป็นการเหมือนเป็นการคัดลอกตารางมา แต่ว่าจะไม่ได้เอามาทั้งหมดแบบ inherit inherit ก็คือเราจะยกมาทั้งตารางเลย แต่การ create table add ก็คือเราดึงมาเฉพาะบางคอลัมน์ ทำการสร้าง table มาใหม่ แล้วเราก็ทำการ add ก็คือเลือกตารางที่เราต้องการจะคัดลอกคอลัมน์นั้นมา ถ้าใส่ดอกจันไว้มันก็จะมาทั้งหมด มันก็คล้ายการ inherit อันนี้คือจะมาหมดจากตาราง res partner นะคะ แต่อันนี้เราต้องการแค่ ID name เนี่ยเราต้องการแค่นี้ เราก็เลือกมาจาก res partner มันก็จะมาให้เราแค่ 5-6 ตัวที่เราต้องการ เราก็สามารถเลือกได้ มันจะดีกว่าสร้างเอง สะดวกสบายกว่า ต่อไปเป็นการ insert ข้อมูลนะคะ การ insert ข้อมูลก็จะมี การ insert แบบ insert ข้อมูลทั้งหมด ก็คำสั่งก็เหมือนกับใน MySQL นะคะ ก็คือ insert into ชื่อตาราง แล้วก็ค่าที่เราต้องการใส่ไป ถ้าเราใส่ value เลย เราก็ต้องกำหนดค่าที่เราจะใส่ให้ตรงกับในตารางที่เรามี แต่ถ้า เรากำหนดคอลัมน์ เรา insert โดยกำหนดคอลัมน์ เราก็ใส่คอลัมน์ไปแล้วเราก็กำหนดค่าให้มัน เราสามารถสลับที่คอลัมน์ได้ ไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเรียงกัน อาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ค่าที่ใส่ต้องตรงกัน และชื่อคอลัมน์ต้องถูก มันก็จะลงไปเรียงกันอยู่ในฐานข้อมูลให้เราเหมือนเดิม อันนี้ ทำแบบสลับที่นะคะ ก็เนี่ย ในฐานข้อมูลจะเป็น ID user pass email ถ้าเราใส่ปกติมันก็ลงได้ แต่ถ้าเราสลับอีเมลกับ password แต่เราใส่ข้อมูล ให้ตรงมันก็ สามารถลงไปอยู่ได้เหมือนกัน ต่อไปการ insert ทีละหลาย record นะคะ เราก็ใช้เครื่องหมายคอมมาในการ เป็นตัวคั่นระหว่าง record ต่างๆ อันนี้เป็นการ ดึงคัดลอกมาจากตารางอื่นนะคะ เป็นการ insert ข้อมูลโดยดึงข้อมูลจากตารางอื่นมา เราก็ทำการเลือกตารางที่เราจะ insert แล้วเราก็ select ตารางที่เราต้องการนำข้อมูลของตารางนั้นมา แล้วก็กำหนดเงื่อนไขว่าเราต้องการ ข้อมูลที่เราต้องการมามีเงื่อนไขยังไง ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตาราง ก็ ใช้ alter table นะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตารางเก่าที่มีอยู่แล้ว เราสามารถทำการเปลี่ยนชื่อตารางได้ เพิ่มลบคอลัมน์ได้ เปลี่ยนชื่อคอลัมน์ ตั้งค่าเริ่มต้นให้กับคอลัมน์ แล้วก็เพิ่มข้อจำกัด หรือข้อตรวจสอบให้กับคอลัมน์นะคะ โดยอันดับแรกนะคะทำการเพิ่มคอลัมน์ในตาราง ถ้าเราสร้างตารางไปแล้ว เราต้องการสร้างคอลัมน์เพิ่ม เราก็สามารถใช้คำสั่งนี้ในการ add คอลัมน์เพิ่มให้กับตารางใหม่ได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องสร้างตารางใหม่ ก็อย่างเช่นตารางนี้นะคะ มีอยู่ 5 คอลัมน์ เราต้องการเพิ่มคอลัมน์ date time เข้าไปอีก 1 คอลัมน์นะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง alter table แล้วก็เลือกตารางที่เราต้องการทำ แล้วก็ add column ชื่อคอลัมน์ แล้วก็กำหนดค่าของคอลัมน์นั้น พอเสร็จแล้วเราก็จะได้คอลัมน์ขึ้นมาอีกหนึ่งคอลัมน์ การลบคอลัมน์นะคะ ก็จะใช้คำว่า drop column ในการลบคอลัมน์ ถ้าเราต้องการลบคำว่า active เราก็ทำการ drop active ไป มันก็จะหายไป ต่อไปเป็นการเปลี่ยนชื่อคอลัมน์นะคะ เราใช้คำว่า rename column เลือกอันนี้เป็นชื่อเก่าของคอลัมน์ที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ ใช้คำสั่ง to ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นอะไร อย่างอันนี้ต้องการเปลี่ยนจากคำว่า pass ไปเป็นคำว่า password เราก็ใช้ pass to password ต่อไปเป็นการเปลี่ยนค่าเริ่มต้นค่า default ของคอลัมน์นะคะ ก็เราทำการเลือกคอลัมน์แล้วเราก็ set value ตัวอย่างก็ เช่นอันนี้อีเมลเราเซตให้ค่า default ก็คือเป็นขีดนี้ก็คือถ้าเราไม่ใส่อีเมลมาค่าในคอลัมน์ก็จะเป็นขีด ต่อไปเป็นการลบค่า default นะคะ ก็ใส่คำว่า drop default ไป มันก็จะลบค่า default ที่มีอยู่ เช่นขีดเมื่อกี้ถ้าเราใส่ drop default ไป มันก็จะตัวขีดก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่อีเมลเราก็ต้องจำเป็นต้องใส่ทุกครั้ง มันจะไม่มีค่า default ให้ ต่อไปเปลี่ยนข้อจำกัดของค่าว่างนะคะ ก็คือเซตค่า null กับ not null ก็คือถ้าเราตอนสร้างตารางเราไม่ได้ใส่ไว้ เราสามารถไปใส่ค่าได้ และเราก็สามารถลบได้ ต่อไปเป็นการตรวจสอบข้อจำกัดของการเปลี่ยนแปลงตารางนะคะ ก็คือเราทำงานกำหนดเงื่อนไขในการตรวจสอบนะคะว่าอย่างอันนี้นะคะ เรากำหนดให้ state id นะคะ เท่ากับ add check ก็คือให้มีค่า 0 กับ 1 ถ้าเราทำการ insert ข้อมูล ค่า state id มีค่า 0 หรือ 1 มันจะสามารถบันทึกลงตารางได้ แต่ถ้าเราใส่ค่าอื่นที่นอกเหนือจาก 0 หรือ 1 มันก็จะแสดง error ว่าไม่ใช่ อย่างอันนี้ก็คือใส่ 3 ไป มันก็จะขึ้นว่า ไม่สามารถใส่ได้ เพราะว่าค่านี้มันเป็น 3 มันไม่ใช่ 0 หรือ 1 ต่อไปเป็นการเปลี่ยนชื่อตารางนะคะ เราก็ใช้คำว่า rename to อันนี้ก็เป็นชื่อตาราง ก็เปลี่ยนชื่อคล้ายๆกับเปลี่ยนชื่อคอลัมน์ค่ะ ไปเป็นคำสั่งการ select นะคะ การ select ก็เราก็จะ select เหมือน MySQL ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมี select from where โดยที่เราจะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมาในการช่วย select นะคะ ก็คือ distinct การเลือกเฉพาะข้อมูลที่ไม่ซ้ำกัน where เป็นการกรองข้อมูลที่จะนำมาแสดงนะคะ โดยการกำหนดเงื่อนไข order by เป็นการเรียงลำดับข้อมูล between in และ like นะคะ ก็คือเลือกแสดงข้อมูล between ก็ระหว่าง in ที่มีอยู่ในจุดๆก็ว่าไป แล้วก็ like ก็ข้อมูลที่มีเหมือนกับมี group by นะคะ ก็เป็นการแสดงข้อมูลแบบกลุ่ม having นะคะ เป็นการแสดงข้อมูลแบบกลุ่มที่กำหนดเงื่อนไข ก็มี inner join left join right join นะคะ เป็นการเลือกข้อมูลโดยเชื่อมกับตารางอื่นอยู่ อันนี้ทำตัวอย่างก็การแสดงข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็ select ดอกจัน ใช้ดอกจันในการเลือกทั้งหมด from table อะไรก็ว่าไป ก็จะได้ข้อมูลมาทั้งหมดอย่างนี้ ถ้าเราใส่ where นะคะ มันก็จะกำหนดเงื่อนไขให้คำสั่งที่เรา select มันก็สมมุติอันนี้ where ชื่อเท่ากับชื่อนี้ เราก็จะได้ค่าชื่อมาแค่ที่เราต้องการ ส่วน order by นะคะ เป็นการเรียงลำดับ มันก็จะมีกำหนดค่าที่เราต้องการเรียงลำดับ เช่น ID กำหนดจากมากไปน้อย จากน้อยไปมาก การ select ข้อมูลบางคอลัมน์จากตารางเดียวนะคะ ก็ select ชื่อคอลัมน์จากตารางอะไร แล้วก็กำหนดให้มันเรียงลำดับยังไง เรา select แค่ default code กับ name template นะคะ ก็จะออกมาแค่ 2 อัน ที่เราต้องการ อันนี้เป็นการ select ข้อมูลแบบบางคอลัมน์ แต่ว่าจากหลายตารางรวมกัน เป็นตารางที่เชื่อมกันอยู่ โดยใช้ left join เราก็จะทำการเลือกคอลัมน์ที่เชื่อมกันอยู่จากตารางอะไร แล้วเราก็ทำการ left join ไปตารางที่เชื่อมกันโดยใช้คำว่า on นะคะว่า id ของตารางนี้กับตารางนี้เชื่อมกันอยู่ ผลที่ได้ก็จะแสดงข้อมูลออกมา อันนี้จากตาราง product อันนี้เป็นจากตาราง category นะคะ ก็จะบอกว่า product เนี้ยอยู่ใน category อะไร